การจัดงานบุญตักบาตรหนึ่งหมื่นรูปนะครับจัดขึ้นณถนนนิพัทธ์อุทิศสามใจกลางเมืองหาดใหญ่
กราบนมัสการ พระเดชพระคุณพระเทพวชิรสุตาภรณ์
เส้นทางย่านการค้า
เจ้าคณะจังหวัดสงขลา
และแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญของอำเภอหาดใหญ่ครับ
เจ้าวาดวัดโคกสมานคุณ
ในปีนี้จัดขึ้นนะครับในวันที่
พระรามหลวง
สิบเอ็ดสิงหาคมพุทธศักราช
พระเถรานุเถระ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
คณะสงฆ์ทุกรูปที่เคารพอย่างสูง
เป็นอีกงานบุญในหนึ่งปีนี้นะครับที่เราได้จัดร่วมกันอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียว
กราบเรียนท่านพลตรีปกรณ์จันทรโชตะ
มีการรวมกันของพุทธบริษัทจากทั่วโลกทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สี่สิบสอง
มาร่วมทำบุญประจำปีอย่างเนืองแน่น
ประธานในพิธีตักบาตร ท่านพลตำรวจโทสาครทองมุนี
โดยภายในงานนะครับได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระเทพวชิรสุตาภรณ์
นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่
เจ้าคณะจังหวัดสงขลาเป็นประธานสงฆ์
พี่น้องประชาชน ทั้งในและต่างประเทศที่มาร่วมงานบุญใหญ่
พร้อมด้วยนะครับผู้แทนสามท่านนะครับกล่าวให้การต้อนรับในภาคภาษาไทย
ในวันนี้ทุก
ภาษาจีน และภาษาอังกฤษ จากนั้นได้รับเกียรติจากท่านพลตรีปกรณ์จันทรโชตะครับ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมทั้งที่น้อมนำพานธูปเทียนแพสักการะถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นนายเอกยังอภัยณสงขลา ผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ได้ถวายพานดอกไม้สักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นผู้แทนคณะกัลยาณมิตรทั่วโลกนะครับ คือกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรสวนีหิรัญยสิริ น้อมนำพวงมาลัยดอกไม้สักการะถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ครับ จากนั้นกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวรครับได้นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อเป็นการแสดงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริงนะครับ จากนั้นกัลยาณมิตรมัลลิกาเจริญพานิชนายกสมาคมสตรีประสานมิตร ผู้แทนคณะกรรมการจัดงานกล่าวรายงาน พลตรีประกรณ์นะครับจันทรโชตะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง กล่าวเปิดงาน จากนั้นทุกท่านครับได้พร้อมใจกันหลับตารวมใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่ เจ็ด ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญกุศลที่จะเกิดขึ้น จากการสร้างมหาทานบารมีในพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์ หนึ่งหมื่น รูป เมื่อใจใสใจสว่างดีแล้วครับ ทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของการกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายในภาคภาษาบาลี ภาษาไทย ภาษาจีน และภาษาอังกฤษ จากนั้นได้ร่วมกันกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยได้ร่วมกันกล่าวคำถวายในภาคภาษาบาลี ภาษาไทย ภาษาจีน และภาษาอังกฤษครับ จากนั้นกัลยาณมิตรสาวนีหิรัญยสิรินะครับได้นำสาธุชนทั่วโลกในการร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรสาวนีหิรัญยสิริร่วมกันถวายเครื่องไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ พร้อมทั้งรับโล่ประกาศเกียรติคุณ จากนั้นผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพนะครับร่วมกันถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ที่ด้านหน้าอาสน์สงฆ์ ด้วยใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยบุญกุศลครับ พร้อมทั้งได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณจากคณะสงฆ์ด้วย จากนั้นนะครับผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญในพิธีมอบข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่คณะสงฆ์สามร้อยยี่สิบสามวัดสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยได้รับเกียรติจากพลตรีปกรณ์ จันทรโชตะและข้าราชการเป็นผู้แทนรับมอบข้าวสารอาหารแห้งจากคณะประธานเพื่อส่งถวายต่อไปยังคณะสงฆ์สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทุกท่านครับสำหรับการจัดพิธีทำบุญตักบาตรแด่คณะสงฆ์ หนึ่งหมื่น รูปนานาชาตินะครับจัดขึ้นตลอดต่อเนื่องเป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการตักบาตรพระ สองล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทย โดยดำริของหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อเป็นพุทธประเพณีอันงดงามของชาวไทยและชาวพุทธทั่วโลก ได้ร่วมใจกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และยอยกสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนยาวนานสืบต่อไป ให้เกิดความเข้มแข็งของชาวพุทธ ในส่วนข้าวสารอาหารแห้งนะครับจะนำไปช่วยเหลือและถวายแด่คณะสงฆ์สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้แก่จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส และจังหวัดสงขลา รวมไปถึงคณะคุณครูและทหาร ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยของพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยในครั้งนี้นะครับมีคณะสงฆ์จากสี่ประเทศครับได้แก่ประเทศไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย และสิงคโปร์ เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญในครั้งนี้ การจัดกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ครับทุกท่านก็เป็นการเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชน และผู้ที่มีศรัทธาทั้งในและต่างประเทศได้มีโอกาสร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ สร้างความดีร่วมกันเป็นพลังสามัคคี ถ้าไม่มีกิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ การรวมตัวกันทำความดีของพุทธศาสนิกชนที่เกิดขึ้นในวันนั้นถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยยาก พระพุทธศาสนาเริ่มต้นจากการที่มีความรักที่ยิ่งใหญ่ครับ ที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระมหากรุณาธิคุณปรารถนาให้มวลมนุษยชาติหลุดพ้นจากความทุกข์ ทำให้พระองค์นะครับสละแม้กระทั่งชีวิตของตน เพื่อแสวงหาบรรลุมรรคผล โดยเฉพาะการตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นนะครับพระพุทธเจ้าได้นำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับไปสู่ฝั่งของพระนิพพานจนตลอดพระชนมาชีพ แต่พระธรรมคำสอนที่พระพุทธองค์ได้ทรงค้นพบนะครับก็ยังคงเป็นองค์แทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมไปถึงพระธรรมวินัย โดยมีพุทธบุตรพุทธชิโนรสสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นก็คือคณะสงฆ์นะครับที่สืบทอดคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับยังมีคุณค่าสืบต่อไป และการที่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะดำรงอยู่ต่อไปได้ ก็ต้องอาศัยเหล่าพุทธบริษัททั้งหลายครับที่ร่วมกันสืบทอดมรดกอันล้ำค่านี้ ร่วมกันทำรงรักษาฟื้นฟูพุทธประเพณีที่ยิ่งใหญ่ คือการตักบาตรให้ดำรงอยู่สืบต่อไป และนี่คืออีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราจะร่วมกันสร้างสังคมพุทธให้เข้มแข็ง ส่งต่อความยั่งยืนของพุทธศาสนานะครับไปตราบนานเท่านาน รวมไปถึงเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมอันงดงามของชาวพุทธให้ชาวโลกนะครับได้ประจักษ์ รวมไปถึงก็เป็นการก่อเกิดบุญมหาศาลที่เกิดขึ้นจากการถวายสังฆทานครับ เดี๋ยวในช่วงนี้เรามาฟังบทสัมภาษณ์ถึงความปลื้มปีติใจในพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์ หนึ่งหมื่น รูป ณ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันครับ
ในฐานะนายอำเภอท้องที่เนี่ยนะหน้าที่เราที่สำคัญก็คือเรื่องของการส่งเสริมนะครับ
就像影子会跟着我们的每一个脚步，
เรื่องของ เอ่อศาสนา
寸步不离那样，
นะให้เป็นหลักปฏิบัติ
功德也会随时随地的
เอ่อของ ทั้งพุทธศาสนิกชนและก็ศาสนิกอื่นๆด้วยนะ
跟着我们，甚至延续到下一生。
เพราะว่าถ้าทุกคนมีศาสนาเนี่ย
มหาสมุทรนะครับเป็นแหล่งรวมของทุกสายน้ำฉันใด
นะเรื่องของการปกครอง
บุญก็เป็นแหล่งรวมแห่งโภคทรัพย์สมบัติทั้งหลายฉันนั้น
นะครับก็ ไม่ยุ่งยาก นะเรื่องการกระทำความผิด
บุญเป็นแหล่งป้องกันภัยในวัฏสงสาร
นะก็จะไม่มีนะครับแล้วก็มีปัญญาที่จะดูแลครอบครัวนะครับชีวิตตนเอง
บุญเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เข้าถึงบรมสุขคือพระนิพพาน
Ocean assembles all rivers,
รวมถึงชุมชนสังคม
just as merit assembles wealth and treasure.
นะให้มี คุณภาพที่ ดีต่อไป
Just as merit is our protection in the cycle of existence,
นะครับเพราะ นั้นวันนี้กิจกรรมที่ ได้จัดขึ้นด้วยการ
just as merit is our energy that will take us to the greatest happiness, which
ตักบาตรพระภิกษุ สงฆ์ นะครับหนึ่งหมื่น รูปเนี่ย
ต่อไปในวันหน้า
ก็คือการ การทำทาน
สั่งสมบุญเป็นนิจคือสั่งสมความสุขให้กับชีวิตของเรานั่นเองครับ
นะโดยเฉพาะการถวายเป็นสังฆทานเนี่ย ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ในวันนี้ซึ่งทราบว่า
So merit is essential to everyone and must be collected regularly.
มาจากทั้ง สิบสี่จังหวัด ก็ถือว่าเราได้
所以功德对每一个生命都很重要，
ช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
要不断的
ที่สำคัญก็คือการฝึกตน
累积功德，
นะครับให้เป็นผู้ให้
尤其我们每天
และการให้ครั้งนี้ก็เป็นการให้ที่
的功德，功德就会越来越少了。
เอ่อ
为为了达到美好的未来，我们一定要不断的，我们要供养他们，
พูดง่ายๆว่าส่งผลดีทั้งต่อตัวเรา ก็ส่งผลเรื่องของ
是以示我们是心甘情愿要供养，
การค้าการขายต่างๆ โดย โดยเอาเรื่องของบุญและศรัทธาเนี่ยนะครับมาเป็นตัวเชื่อมโยง
请僧团接受我们的供养。
ในเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่ง
ประการที่สอง
นะครับ
ผมมาร่วมทุกปี
ครับ
The fruit of merit from offering alms to the right person is unimaginable abundance.
งานนี้ นะครับซึ่งจัดมายี่สิบเอ็ด ปีละ ถือว่าเป็นความภาค ภูมิใจของชาว
The power of merit when it is done well, especially when given with faith,
หาดใหญ่ คน ปากใต้ของ เรา ที่
belief, and endeavor, with delicate items with our own hands, and with a mind upraised with wisdom and with knowledge of the fruit of offering alms,
ทาง คณะผู้จัดงาน มาจัด ตักบาตรพระหนึ่งหมื่นรูป ซึ่งเป็น ศูนย์รวมใจที่ ถนนสายนี้นะครับ
will make the mind joyful.
ให้กับพี่น้อง
Moreover, merit will follow us, help us succeed and prosper,
ชาว พุท ธชาวพุทธทั้งหลาย
so the body and mind would relax and we can concentrate our mind during meditation easily.
แม้ว่าบ้านเราเนี่ยเทศบาลนครหาดใหญ่ เป็นเมืองพหุวัฒนธรรม แต่ว่า
修净正确的供养
ทุกศาสนาเราให้ความสำคัญหมดแต่
所带来的功德利益是无可修行容易入得，
เฉพาะในวันนี้เนี่ย สิ่งที่สำคัญยิ่งก็คือนั่นก็คือได้
并且坚固
หนึ่งนอกจากได้บุญแล้วสองได้เห็น
不退。
ในโอกาสนี้นะครับทุกท่านก็มีจิตศรัทธามาร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์หนึ่งหมื่นรูป
ถึงความรักความสามัคคีของชาว ชาวพุทธของเราศาสนิกชนทั้งหลายที่มาในงานนี้มาด้วยความเต็มใจ
และจะได้พร้อมใจกันนะครับประกอบปุญญกริยาจากทานามัยคือบุญที่สำเร็จด้วยการให้ทาน
อิ่มอกอิ่มใจ และเป็นศูนย์รวมใจ ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้
โดยมีกุศลเจตนาอันบริสุทธิ์
แล้วก็ ได้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชนทั้งหลายด้วย
วัตถุทานที่ได้มานั้น ก็ได้มาด้วยความบริสุทธิ์
และก็เป็นตัวอย่างให้กับ
ผู้รับนะครับก็คือสมณะนั้น
ชาวพุทธทั่วโลก